ดี เจ คิวบางกรวย
อ่าสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับน้องปานีคือเก่าน้องปานีกับสิไปอันน่ะเนาะไปผูกแขนอาเนาะที่ออกจากไผพ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้ลูกเนาะและน้องปานีก็สิไปผูกแขนเพิ่นเนาะอยู่บ้านศรีวิไลแบบน้องปานีแบบสิไปผูกแขนอาแบบเพิ่นเป็นน้องของพ่อน้องปานีแต่ว่าน้องปานีได้เสียชีวิตไปแล้วเนาะแต่ว่าน้องปานีแบบบ่ได้อันบ่ได้ถิ้มกันเนาะพี่น้องแบบพี่น้องก็เลยสิไปผูกแขนเนาะเพราะว่าก็ความสัมพันธ์กันอยู่เนาะพี่น้องก็น้องปานีก็สิไปผูกแขนเนาะพี่น้องผูกแขนอาเนาะอยู่บ้านก็น้องปานีก็ดีใจที่สิได้ไปหาอาเนาะหาพี่น้องเลย พี่น้องทางพ่อแล้วก็น้องปานีก็ดีใจแรงแรงที่สิได้ไปพ่อแม่พี่น้องก็อยู่บ้านพู้นแหละทางหน้าพู้นพ่อแม่พี่น้องก็สิไปผูกแขนเอาหลานน้อยเนาะหลานหาก็เกิดก็เกิดได้หลายมื้อเติบแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้องปานีก็สิไปผูกแขนเพิ่นเนาะตอนนี้เพิ่นก็สิเริ่มจัดพิธีอันผูกแขนแล้วเนาะน้องปานีก็ยังบ่ได้เมือยังบ่ได้ไปเลยก็ดีใจแรงน้องปานีเพิ่นมาเพิ่นว่าน้องปานีผ่านเข้ามาหั้นเด้น้องน้องปานีนี่แหละผ่านเข้ามาเว้าว่าอาบอกว่าไปผูกแขนเด้อแพทบ่ได้บอกเอื้อยเนาะว่าผูกแขนมื้ออื่นแพทหาก็มาบอกก็ไผสิเตรียมตัวทันเนาะพี่น้องน้องปานีก็บ่ได้คิดว่าสิอั่นไปผูกแขนเนาะน้องปานีก็เตรียมตัวบ่ทันก็ดีใจแรงที่สิได้ไปหาพี่น้องเนาะอันเอื้อยอ้ายของพ่อน้องปานีเนาะก็ดีใจแรงแรงพ่อพี่น้องเอ้ยน้องปานีก็สิพาไปเบิ่งไปชมกันเลยเด้อพ่อพี่น้องว่าอยู่บ้านใดเมืองใดเนาะก็อยู่บ้านใกล้ๆนี่แหละพ่อพี่น้องแต่ว่าน้องปานีก็บ่ได้ค่อยได้แว่เนาะเพราะว่าบ่มีเวลาแว่พ่อพี่น้องเพราะว่าไปโรงเรียนก็เพิ่นก็ออกไร่ออกนาคือว่าแหละพ่อพี่น้องแต่ตอนนี้เพิ่นแบบมาโฮมโตกันในงานผูกแขนพ่อพี่น้องน้องก็ดีก็ดีใจแรงที่ไปหาเพิ่นเนาะพี่น้องเราก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อก่อนไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องปานีเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปเด้อที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องปานีสาวลาวเราก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อมาเบิ่งมาชมน้องปานีแหน่เด้อฝากกดไลค์กดแชร์แหน่ฝากช่องน้องปานีสาวลาวแหน่เด้อพี่น้องปานีสาวลาวน้องปานีก็คิดฮอด เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะน้องปานีสิพยายามลงคลิปติดต่อเรียนติดเนาะพี่น้องน้องดีปานีดีใจแรงที่สิได้ไปหาพี่น้องพี่น้องเราก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเด้ออืมนี่ทางนี้น้องพ่อพี่น้องตอนนี้น้องปานีก็สิออกไปแล้วเนาะไปกับน้องเนาะไปไปบ้านอันอาหั้นแหละตอนนี้เราก็สิออกไปแล้วเนาะพี่น้องเราก็เบิ่งทางเลยอันนี้ทางบ้านเราเนาะเรายังบ่ได้ออกฮอดพี่น้อง แล้วไกล เพราะบ้านอาอยู่บ้านวิไลพ่อพี่น้องผ่านกันมาผ่านกันมาแล้วพ่อพี่น้องแต่ว่าน้องปานีก็มีนะ ให้เห็นทางเด้ออย่าเห็นงูได้ วันนี้เอามันพาออกไปเด้อพ่อพี่น้อง แต่บ้านน้องปานีอันออกไปหาบ้าน อากับประมาณ สองห้าสามหลักนี่แหละพ่อน้องเอ้ย เขาก็ยังบ่ฮอด ทางใหญ่แล้วพ่อน้อง ทางใหญ่แล้ว เขาก็ขับรถไว้เติบ <laughs> ทางก็บ่อยากดีดอกพี่น้อง ทางก็อยากเพเลย เอาแหวกแตกเงินก่อน หลัง ที่ไหนได้
เห็นหน้าเนาะ
ที่บอกเลย
เห็นหนทาง
เขามาจอดแตกเงิน เด้เพิ่นกำลังสิเข้าผูกพ่อน้องเด้เฮือนต่อหน้านี่แหละ ทางก็ยากยากแท้
ลมกันเนาะ
เนาะตอนนี้เราก็มาฮอดเฮือนอาแล้วเนาะพ่อน้องแต่ว่าเพิ่นก็ผูกแล้วเรียบร้อยเราก็
เออ
เอาเราก็ขึ้นมาก็คนคนก็หลายเนาะ
เขาอยากรู้จักว่ามัน อยากรู้จักว่ามัน มันเข้าบ่หรือบ่เข้านะ
<laughs> เราก็มาหาอาเนาะ <laughs> นี่เบิ่งอีหล่ะ เพิ่นยังกินนมพ่อน้องอื้อตาแพงอหลี เอ้ย นาง
หำ
เออหำ <laughs> เนาะซื้อยูโรพ่อน้อง คนก็มาหลายอยู่ น้องวันนี้ก็มาบ่ทันเนาะ <laughs> มาบ่ทันซ้ำของน้องเราก็บอกบ่ได้บอกซ้ำ เอ้าเอ้า เอ้า เพิ่นก็ออกจากไผเนาะ คนก็ฮักกินข้าวพ่อน้อง เอออาก่อนเด้ออยู่เฮือนอยู่ซานอยู่นำลูกนำหลานฮักแพงคือเก่านี่แหละ เฮาบ่ถิ้มบ่ปะเจ้าดอก โอ้ขี้ดื้อ มาแบบบ่ทันผูกเนาะพี่น้อง จะผูกอีนางเด้เอาหำเด้ บ่มีไผผูกซ้ำ น้องพี่น้อง อันนี้ก็อาเนาะอาน้องปานีอาอาพ่อพ่อน้องปานีที่เสียไปแล้วเนาะ เพิ่นก็เป็นน้องเนาะ เป็นน้องของพ่อน้องปานี แล้วเราก็สิพาไปเบิ่งเนาะ
แล้วแล้วลูกไปกินข้าวไป มา
ไม่อยาก มาพี่แม่เนาะตอนนี้อันนี้ก็คือแม่ป้าน้องปานีเนาะอันนี้ค่ะเอื้อยของพ่อเนาะ แต่ว่ายังเหลืออีกผู้หนึ่งแต่ว่าเพิ่นก็จักไปทางใด ยังบ่อยู่เรือนก็มีหลายคนเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ได้มาเนาะ ก็เห็นแต่แม่ป้าแหละเนาะอันนี้ค่ะ แม่กกบ่ เอ้ยกกเนาะอันนี้ค่ะแม่ป้ากก
กบ อืม <laughs> แม่ป้ากบแม่
แม่ แม่ป้ากอดเนาะ
อืม
อันเป็นเอื้อยกกหมู่พี่น้อง น้องปานีก็คิดคิดฮอดพ่อก็เลยมาหาอันแม่ป้าเนาะก็ดีใจแฮงแฮงพ่อพี่น้องได้มาหาแม่ป้าเพิ่นก็บ่ได้ค่อยอยู่บ้านเนาะพ่อพี่น้อง
เออมามา อืม อ้าว อืมไปนอนอยู่นะ
ไปก็อยู่แต่นาอยู่แต่ไร่ก็ดีใจแฮงกอดนี่
ห่วยสิให้บักกิโลได้
คิดฮอด
เงินใบเดียว
คิดฮอดคือเก่า
อืม
บ่ได้ให้ได้
ก็หักล้านคือเก่านี่แล้ว
ขอบคุณขอบคุณใหญ่ไว้เด้อฮัมเด้อ
เอาบ่
กินข้าวด้วยนะ
กินข้าวกันนะ
เอาบ่ลืมเจ้าเด้อแม่ป้า
เอ อ
ฮักก็แพงคืออัน
อืมป้าก็บ่ได้ลืมป้าก็แพงหลาน กันกับลูกสาว
อัน
มากินอยู่เพื่อนเฮาเองเด้อลูกหลาน
กอดกอดแม่ป้าตังแม่ตังพ่อเนาะพี่น้อง มาพี่แม่ป้า มีแม่ป้าอีก
แม่ป้าผู้นั้นมาแน่
มาพี่มาพี่แม่ป้า
มาร้านแน่หนูน้องมาอยู่
อันนี้ก็ลูกอาเนาะ บ่ให้จับพี่น้อง
ลูกอาผู้ผูกแขนมื้อนี้แล้วจ้ะ
นี่ อันนี้ก็ คือแม่ป้าอีกคนเนาะอันนี้ค่ะแม่ป้า แม่ป้ากอดเอ้าบ่แม่นแม่ป้าอันก่อนเนาะพี่น้อง
แม่ป้าก่อน
อันนี้ก็คือน้องน้องผู้นี้พี่น้อง ก็ดีใจแฮงได้มาหาป้า
เป็นเอื้อยของพ่อ
แม่เป็นเรื่องของพ่อเอื้อยอีก
ไปกินข้าวไปลูกไปกินข้าวไป
พ่อน้องเป็นคนที่เท่าใดวะ คนที่เท่าใดป้า
สี่
คนที่สี่เนาะพี่น้อง คนที่สี่อันนี้ลูกกก เด็กกลาง ก็มาเห็นพี่น้องก็ดีใจแฮงพี่น้องส่วนหลายก็บ่ได้ค่อยได้อยู่บ้านค่ะเด้พี่น้องก็บ่ได้เห็นหน้ากัน
นอนอยู่ไห่อยู่นายามช่วงนา
นอนอยู่ไร่อยู่นา แม่นช่วงนาเด้พี่น้อง ค่ะเนาะอันนี้ก็คืออัน
คือป้า
เมียคือป้าเนาะเมียลุงพี่น้องอันนี้ก็เพิ่นเมียเพิ่นพ่อกะตายปะน้องเนาะคือน้องปานีเลย
เรียกลูกกำพร้านี่สิ
พ่อกะ เลี้ยงลูกกับพ้าพี่น้อง อันนี้พ่อตายได้วัง เดือนเดือนใดก็แม่ป้า
ลูกหาก็ได้สามสองเดือนพ่อก็ตายป่า
แม่นลูกหาก็ได้สองเดือนเนาะพ่อกะ ได้ตายปะเนาะคือลุงน้องปานีเอง อันนี้ก็คือแม่ป้าแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เมือเฮือนเพิ่นเนาะเพิ่นก็อยู่นำ พี่น้องแหละพี่น้องบ่ได้เมือ อันนี้ก็คืออีนาง ให้แม่ป้า อันนี้ก็คือแม่ป้าเนาะกับเพิ่นก็ดีใจอย่าให้ เอาว่าถิ่มดอก เอาก็สิอยู่นำนี่แหละ
พ่อยได้เบาแล้วพ่อย
เบิดแล้วได้เฮ้ยชั่วไก่ค่ะเลือดแต่นะ
เออเบิดกับเบิดจบ
อีนางก็เฮาก็สิแพงเอานี่แหละ แพงคือน้องอยู่แล้วเนาะ มิอย่าให้ เฮาก็มาหาเยี่ยม
กินไหมนะกินไหม
ญาติเนาะของน้อง
เบิ่งคอตัวนี้
อี
กินตัวนี้
แต่แล้วนะ
ให้แขก
กินข้าวอาหาร กินไหนเลย
อีนาง
แม่กินดีโด
เออว่างฮะจังสิซื้อหยังมาฝากน้องเนาะ วันนี้กินเป็นเลยจ้ะพ่อน้อง ตาแพง
กินนมแก่นะ
กินนมมันนะพ่อน้องกับแบบบ่ได้มีไผหาเงินเลยพ่อน้องเพราะว่าอัน พ่อก็บ่อยู่เลยเนาะพ่อน้องก็อยู่กับลูกก็คือว่าแหละ ไปไสมาไสก็ยากบ่ได้ค่อยได้หาบ่เด้อพ่อน้องกินข้าวนำกัน
ปีกาย
เฮากะมาเยี่ยมแม่ป้าหั่นแหละเนาะ มากะมีแต่คนมีแต่กำพร้าพ่อน้องเอ้ยมีแต่แบบครอบครัวกะมีแต่แบบ บ่สมบูรณ์นะนะว่าสิจ้ะมีแต่แยกทางกันพ่อน้อง
บ่มันบ่เยิน
แม่น
มันบ่แกง
อันแม่ป้านะก็ ผัวตายปะเนาะลูกก็หากะสองเดือนแต่น้อยพ่อพี่น้องเอ้ยน้องปานีก็มามาตอนนั้นก็ น้องปานีเฮ็ดคลิปแล้วบ่วะ
ยัง
ยัง
ยังเนาะยังบ่ได้เฮ็ดยังบ่ได้เฮ็ดคลิปตอนนั้นพ่อพี่น้อง
เออยังเล่น
ตอนอันพ่อพ่อลุงน้องปานีตายน้องปานียังบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะแต่ก็แต่หึงแล้วอ้าวโทษทีเหี้ย
คนจมเยอะมันจอย ให้ที่มาบ้านน้ำเฮา
<laughs> บ่เมื่อดอกเมื่อนำนางอันดาดอก ตอนนี้เฮาก็มา
ของใครนี่
เยี่ยมญาติเนาะน้องปานีก็สิได้ ลา
นางไม้พี่แม่อยู่
พาจากอะไรพ่อแม่น้องเอ้ย ก็หักแพง อัน
อืมหักแพงคือเก่าแล้ว
แม่ป้าหักแพงคือเก่าพ่อแม่น้องเอ้ย
ป้าก็หักหลานเด้อ
ไปมาดิบ้านละชู
ก็หัก
ป้าได้ถิ่มเบิ่งป้าแล้วเฒ่าแก่เลย
สิเบิ่งสิเบิ่งเอาดอกพ่อแม่น้องเอ้ย
ใจหลานนี่แหละ
<laughs> ว่าน้องปานีอันใหญ่เนาะ แบบหาเงินได้หยังเนี่ยก็สิป้อนอยู่พ่อแม่น้องเอ้ย อันนี้ยังยังยังหาเงินบ่ได้อะนะแบบเราก็ยังเป็นเด็กน้อยเนาะพี่น้อง ก็น้องปานีก็มาเยี่ยมญาติก็มี อันมีความสุขหลายพ่อพี่น้องก็อิ่มมุกอิ่มใจเนาะน้องปานีก็ดีใจแฮงที่ได้มาเยี่ยมเนาะเพราะว่ามาแต่ละเทื่อก็ออกไร่ออกนาเนาะแม่ป้าคือว่าอะไรยามนาเนาะเฮาก็แบบ
บอกกันดอกยามให้ยามนา
ยามไร่ยามนาก็บ่ได้เห็นหน้ากันปานใดพ่อพี่น้องเอ้ย น้องปานีก็บ่มีหยังหลายแล้วน้องพี่น้องก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องปานีเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปเด้อที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องปานีสาวลาวสบายดี พอ